เศษนะครับ
อันนี้เศษปลานะคะ
เนื้อปลาหนึ่งพันกรัม
เนื้อเนื้ออ๋อเนื้อเนื้อปลา
ครับ แคลเซียมสูง ไม่มีน้ำมันนะเราสลัดน้ำมันออกไป สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้ปลาพร้อม ปยาใช้ไม้เลยปยาใช้ไม้ปยาห้ามจับเออให้ลูกให้ให้นักเรียนจับ
ต่อไปใส่
ต่อไปปยาบอกเลยใส่อะไร
ปยาบอกอันนั้นคืออะไรคะ
น้ำมะขามเปียก
ปยาบอกเลยค่ะปยา
ปยาบอกเลยปยาบอก
ใส่อะไรต่อ
ห้ามนักเรียนห้ามทำอะไรก่อนถ้าคุณครูไม่สั่ง ครูยาครูยาบอกเลยครับอ่าใส่มะขามเปียกเท่าไหร่ครับ อ่า
ค่ะใส่ไปอีก
อ่า มั่วไม่ได้บอกเลยนี่มันต้องชั่ง อย่าล้ำอย่าล้ำ
อย่าล้ำเอาสี่ร้อย
อ่า
อ๋อ
อ่า
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้สี่ร้อยเดี๋ยวอีกเจ็ดสิบ
อ่า
โล
ขยาย
สี่ร้อย
ขยายเสียชื่อเทศบาล
ไม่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 
อ๋อ
ทำหนักก่อน อันนี้ก็ได้เจ็ดสิบ อ่านั้นก็ได้ สี่สิบสี่
คนที่จะชิมนะครับเดี๋ยวได้ชิมเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างมะขามเปียกปลาเข้าไปหนึ่งวันแล้วนะฮะ ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยนะ เอาผ่อนแล้วผ่อนเอานู่นนู่น ผ่อนไปผ่านเปลมซะแล้ว
ไม่เอาจากในนั้นไปใส่
อ่า มะขามเปียกอันนี้งงมากเลยครับเท่าไหร่แล้วครับ
ใส่ไปเลยค่ะน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ
อ่าถ้ากลัวหวานให้นั้นไว้ก่อน ใส่ทีละครึ่ง อ๋อนี่อันนี้มีคำนวณไม่ ครบแล้วอันนั้น ใส่ทีละครึ่ง
เดี๋ยวเสร็จจากเวิร์กช็อปวันนี้เนี่ยผมจะเรียงลำดับการสอนให้หมดเลย
นั่นน่ะเสร็จครบเลยอ่าครบแล้วตอนนี้ครบแล้ว
นะว่าหนึ่งสองสามทำไปทีละ step
แล้วก็จะเปิดแก๊สเลยนะคะ
นะ เออถ้า
เพราะว่ามั่วค่ะ
มันจะมั่วเออ
เปิดแล้วค่ะ
เออ
ทางโน้นไม่เปิด
น้ำตาล
ทางนั้นไม่เปิดที
เออ พยาบอกว่าไฟอ่อนไฟอ่อนไอ้คนที่ผัดก็ไม่รู้ว่าอ่อนแก่คืออะไร ผัดอย่างเดียวดูยอดไฟไม่เป็น ต้องดูยอดไฟอีกว่าไฟเป็นสีม่วงสีฟ้าหรือสีแดง เออเทคนิคการดูยอดไฟเนี่ย ง่ายๆ เออทุกน้ำตาลทรายเออ
ต่อเลยค่ะขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยค่ะอย่าเทที่คะ
เกลือค่ะ
เออ
อะไรอะไรปลักมัน
เราต้องทำพร้อมๆกัน
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
ครับ เริ่มเมื่อยเอวแล้วครับ
พูดใหม่ดังๆมีอะไร
นักเรียนเริ่มเริ่มเมื่อยแล้ว
มีน้ำหมักน้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ เกลือ
โอเคขั้นตอนนี้คือคนไปก่อนใช่ไหม
ใช่
คนไปก่อนถ้าไม่คนก็ได้
อืม
ก็ได้
ผัดอะไรปลาอะไรคะ ปลานะคะ โอเคค่ะ
ค่อยๆเทครับกล้องจับอยู่นะครับนี่
ใส่ลงไปค่อยๆเทกล้องจับอยู่นะคะ ใส่หมด
หมดละ
อืม ใส่ปลาเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มผัดแล้วค่ะ ผัด ผัดจนแห้งค่ะ
มีข้ามเปียก มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายเกลือ
กระทะที่หนึ่งตอนนี้เริ่มแห้งนะครับเพราะว่ามันดูดซับ
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ
น้ำเข้าไป
จนกว่าจะแห้ง
ใส่เนื้อปลาครับกระทะที่สอง สี่ชิ้น
ค่ะ โอ้ยหอมค่ะ หอมค่ะ
นิดหน่อย
เอาอะไรคะ
อะไรนะ
เอาเกลือเหรอคะ ขาดเกลือเหรอคะ
ขาดเกลือเหรอไม่ถึง
เอาใส่เกลือเหรอ
พริกทอด
ได้แล้ว
ไม่พอพอมันเย็น พอมันเย็น
มัน
เกลือนั้นเนี่ยจะมา
พริกทอดอย่าไปสั่งนะครับ
ใช่ใช่
ระโนดนะครับระโนดมีพริกจินดาแดงระโนด
ตอนร้อนๆนั้นจะไม่ได้รสชาติเกลือ แต่พอเย็นอ่ะเกลือจะมาเลยใช่
ทอดกรอบอร่อยมากนะครับ ติดต่อพี่หมึกนะครับพี่หมึกอยู่ที่รับแพรกนะครับ อ่า
มีข้าวสวยไหม
ปายามีข้าวสวยไหม
ข้าวสวย
แห้งแล้วค่ะ นี่แห้งแล้ว
เอาละตอนนี้หอมมาก
ปลายาแห้งแล้ว ใส่ถาดแล้วค่ะ
แก๊สกรอบ
นี่เห็นไหมคะ
อ่าเพิ่มอีก
คนตักก็สวยค่ะ
เราน่าจะทำอันนี้ตอนเช้า
คนมุงก็สวยค่ะ
อ่า
จะได้กินกับข้าวตอนเที่ยงเนาะ
ใช่แล้ว
อ่า
ตอนนี้ตักน้ำพริกนะคะ
อ่าโรยเกลือหน่อย
ที่ผัดเสร็จแล้ว
อ่าโรยเกลือหน่อย
ใส่ในถาดค่ะ
นั่นเกลืออย่าเพิ่งหวานนะดูสิ
เดี๋ยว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  โอ้โหจังบานนี้ก็จังเลยนะคะเสียงดังป๊อกๆเลย
เกลือนะ อ่า
เดี๋ยวพยาลองดูว่ากระทะไหนอร่อยกว่ากัน
ใช
เอาไปชิม
ค่ะเดี๋ยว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 ทดสอบดูซิความอร่อย
่
นี่มันต้องแห้งกว่านี้ไหมอะคะ
ไม่แต่เดี๋ยวมันแห้ง
แห้งธรรมชาติของมัน
มันแห้งอีกพอมันแห้งมากมันแข็ง
ต่อไป บอกป้ายาว่าไม่ต้องแพ็คนะใครจะกินมาทำเอาเอง
อ๋อ มันจะแข็ง
เค็มมากเค็มน้อยหวานมากหวานน้อย
ใช่ใครชอบรสชาติไหนก็
โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ใส่กระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาอีกเอาอีก
ขอบคุณมากค่ะ ยายให้ไอความร้อนออกค่ะ
มีการประกวดทำอาหาร นะครับมีเชฟมาเป็นกรรมการมีการประกวด อะไรนะเขาเรียก นางงามเมื่อวันวานนะฮะ
วันปีอะไร
อ่า
เราปิดกล้องด้วย
นางงามนั่นนะครับมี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 
โอ้ดูลงยูทูบเลย
ครับ
ไปเปิดดูได้เลย
นางงามเมื่อวันวานมีนะครับประกวด
ที่มันจะมี ยูทูบ ตลอด